มาติดตาม Big War ผ่านโลกกันค่ะ ปูตินปลื้มกลุ่ม BRICS เติบโตนำโลกหลายขั้วแกร่ง เข้าร่วมกว่า สิบสอง ประเทศ ตะวันออกกลาง แอฟริกาเหนือ ละตินเพียบ มอสโกเผยจำนวนประเทศที่ต้องการเข้าร่วม BRICS เกินกว่า หนึ่งโหล เป็นสัญญาณบ่งบอกการเห็นพ้องต้องการของนานาชาติ เพื่อสร้างกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศที่ยุติธรรมและเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง การเติบโตไม่หยุดยั้งของโลกหลายขั้วสร้างความวิตกให้กับสหรัฐและพันธมิตรมาก เนื่องจากอำนาจในการครอบงำโลกของกลุ่มแองโกลแซกซอนถูกสั่นคลอนโดยพันธมิตรตะวันออก การยกระดับสงครามขัดแย้งในหลายจุดว้าไฟจึงดำเนินไปอย่างดุเดือด สงครามเพื่อความอยู่รอดได้ถือกำเนิดขึ้น และกำลังลุกลามกลายเป็นสงครามโลกครั้งใหม่ แม้จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่า เซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเปิดเผยว่า ประเทศมากกว่า หนึ่งโหลได้มีการแสดงความสนใจที่จะเข้าร่วมกับกลุ่ม BRICS ซึ่งรวมเอาประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่สำคัญของโลกเข้าไว้ด้วยกัน ในขณะที่กลุ่มดังกล่าวมีสถานะระดับโลกมากขึ้น ลาฟรอฟกล่าวในการพบปะกันกับสุพรามยัม ชัยชันกา รัฐมนตรีต่างประเทศอินเดียที่เจรจาทวิภาคีในกรุงมอสโก เขากล่าวถึงการที่สมาชิกของกลุ่ม BRICS เป็นที่ต้องการสูงอย่างน่ายินดี ลาฟรอฟระบุว่าความสนใจในสมาคมระดับโลกนี้มีสูงมากและเติบโตอย่างต่อเนื่อง เขายืนยันว่าประเทศมากกว่าหนึ่งโลกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วม หลังจากกลุ่มอาหรับ แอฟริกา ละตินอเมริกา เช่น แอลจีเรีย อาร์เจนตินา อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย อียิปต์ เป็นต้น อย่างไรก็ตามก่อนที่จะรับสมาชิกใหม่ มาตรฐานของกลุ่ม BRICS ตั้งใจที่จะบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับกฎเกณฑ์และหลักการสำหรับขยายศักยภาพเพิ่มเติมโดยเร็ว เขากล่าวย้ำว่าเนื่องจากมีการส่งใบสมัครอย่างเป็นทางการหมดแล้ว เราคาดหวังว่าการประสานกันด้านกฎเกณฑ์และหลักการสำหรับการขยายตัวของ BRICS จะใช้เวลาไม่นาน BRICS เป็นเวทีระดับนานาชาติด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ซึ่งประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ มีสัดส่วนมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกและมากกว่า หนึ่งในสี่ ของ จี ดี พี ของโลก ความเห็นของรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียมีขึ้น หลังจากที่แอลจีเรียสมัครเป็นสมาชิกของกลุ่ม ตามคำเรียกร้องของอิหร่านและอาร์เจนตินา การสมัครของแอลจีเรียเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินเรียกร้องให้มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่น แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ โดยระบุว่าพวกเขากำลังมีบทบาทสำคัญที่เพิ่มขึ้นในการสร้างระบบหลายขั้วของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แอลจีเรียได้มีการยื่นคำร้องขออย่างเป็นทางการเพื่อเข้าร่วมกับกลุ่ม BRICS รายงานโดยเว็บไซต์ของข่าวอัลซูรัล การประกาศโดยไลลาเซโรกี ทูตพิเศษด้านความร่วมมือระหว่างประเทศของกระทรวงการต่างประเทศแอลจีเรียให้สัมภาษณ์ในรายการวิทยุของรัฐ ในการประชุมสุดยอด BRICS ที่จัดขึ้นทางออนไลน์ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ประธานาธิบดีทาโบนแห่งแอลจีเรียเป็นแขกรับเชิญคนแรกที่กล่าวเปิดการประชุมได้มีการเรียกร้องให้มีการสร้างระเบียบเศรษฐกิจใหม่ซึ่งมีความเท่าเทียมและความเสมอภาคระหว่างประเทศอย่างแท้จริง นอกจากนี้ทางกลุ่มกำลังที่จะพิจารณาเพิ่มซาอุดิอาระเบีย ตุรกี อียิปต์ และอัฟกานิสถาน ซึ่งส่งใบสมัครอย่างเป็นทางการแล้วด้วย งานการเมืองและต่างประเทศของรัสเซียกำลังคืบหน้าไปอย่างคึกคัก ขณะที่สถานการณ์ในยูเครนยังคงเข้มข้น หลังจากวอชิงตันแพร่ข่าวว่ามีการเจรจากับรัสเซียเรื่องยูเครน ทางมอสโกยืนยันว่ายังไม่มีการเจรจาแต่อย่างใด ทั้งเซเลนสกี้ก็ออกมาประกาศว่าจะคุยกับรัสเซียก็ต่อเมื่อผู้นำเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ประธานาธิบดีปูติน ทั้งนี้เคียฟได้มีการตรากฎหมายห้ามเจรจากับประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียมาก่อนหน้านี้ อังเดร รูเดนโก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศรัสเซีย กล่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่า มอสโกไม่ได้เจรจากับสหรัฐเกี่ยวกับยูเครนแต่อย่างใด และล่าสุดสหรัฐประกาศส่งเงินไปช่วยยูเครนอีก พร้อมทั้งมีการส่งระบบต่อต้านอากาศยานแพงลิ่วไปให้ไว้สู้กับรัสเซียด้วย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา The Wall Street Journal รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่าเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐได้มีการดำเนินการเจรจาอย่างเป็นความลับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมากับยูริ ยูซาคอฟ ผู้ช่วยเคมลิน และเลขาธิการสภาความมั่นคงรัสเซีย นิโคไล ปาตรูเซฟ และดมิทรี เปสคอฟ โฆษกของเคมลิน ซึ่งก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันจันทร์ว่า หนังสือพิมพ์แองโกลแซกซอนเผยแพร่เรื่องหลอกลวงมากมาย
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้า กล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ